เนาะเบิ่ง มาทำอะไรพี่
กินข้าวป่า
หนีเมียมา กินข้าวป่า
เออเมียไม่ทำกับข้าวกินต้องมาปิ้งเนื้อกินเองเนี่ย โอ้ยลำบากคักว่ะ
ลำบากขนาด ดู
โอ้
เหลืองน่ากินเลย
ลำบากลำบาก
ลำบากมาก ซอยจุ กินข้าวปลามื้อนี้ กับข้าวกับเก่ง บ่เองนะ เก่งธรรมดาเนี่ย มากันสองคน สนับสนุนโดย <laughs> ลีโอ และช้าง <laughs> สัตว์ป่าทั้งนั้น ว้าย
เตรียมเตรียมเลย
คนรวย คนรวยก็รวยไป บนจนจะมีเวลา พอได้มาหากินปลากินข้าวปลา <laughs> อืม แค่นี้แหละ